สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกระท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื่อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้ ของสองอย่างมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาอันแรก ปุ๋ยสาคูนะครับพี่น้องเบื้องลักษณะเป็นเม็ดเป็นเม็ดไข่กับสาคู อันนี้เอิ้นว่าปุ๋ยสาคู ส่วนปุ๋ยตัวที่สองก็คือ มีลักษณะคล้ายๆกับน้ำตาล เม็ดเป็นเกล็ดใสๆสีน้ำตาล คล้ายๆกับน้ำตาลทรายบ่ทันฟอกสีเอิ้นว่าปุ๋ยน้ำตาลนะครับพี่น้อง แล้วสองปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยหยังสองปุ๋ยนี่บอกเลยว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ที่พี่น้องชาวสวนเฮาหูจักกันดีโดยเฉพาะสวนผัก ผู้ปลูกผักนะครับพี่น้อง ไงว่าปุ๋ยหยังน้อบ่เคยได้ยินแต่นอนท่าน เล่นปริศนาท่านเนาะชาวทุ่ง <laughs> เอานะครับ คันเอิ้นชื่อตามที่บอกไปพี่น้องอาจจะบ่คุ้นถ้าบอกว่า ปุ๋ยยูเรียท่านโอ้ยหูจักปานหยังปุ๋ยยูเรียเป็นนี่ยังบ่ทันได้จ่ายอยู่เท่าเดี๋ยวนี้ย้อนยูเรีย <laughs> นี่ครับปุ๋ยยูเรียครับสูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปุ๋ยแอมโมเนียนะครับสูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้อง แล้วสองปุ๋ยนี่เป็นเป็นปุ๋ยแบบใดแตกต่างกันคือกันจังไดนะครับ คือกันก็คือเป็นปุ๋ยเคมีเหมือนกันพี่น้องนะครับอันแรกเป็นปุ๋ยเคมีเหมือนกัน อย่างที่ ประการที่สองก็คือ เป็นปุ๋ยไนโตรเจนเหมือนกันมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับพี่น้องบ่มี พีบ่มีเคบ่มีฟอสฟอรัสบ่มีโพแทสเซียมนะครับพี่น้องมีเพียงไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบคือกันสองตัวนี้ครับ นะครับ ไอ้ความ ไอ้ความคือกันอย่างที่สามก็คือใช้เป็นปุ๋ยสำหรับ บำรุงต้นไม้ในระยะแรกนะครับพี่น้องแน่นอนปุ๋ยปุ๋ยยูเรียเนาะนะครับปุ๋ยยูเรียปุ๋ยไนโตรเจนนะครับปุ๋ยแอมโมเนียนะครับมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเลยครับ ต้องใส่กับพืชในระยะแรกนะครับหรือพืชที่อายุยังน้อยอยู่นะครับเพื่อสร้างต้นสร้างใบเนาะนะครับพี่น้อง แล้วสองตัวนี้มันแตกต่างกันจะได้ว่าเนี่ยในเมื่อเป็น มีไนโตรเจนคือกันฟอสฟอรัสกับบ่มี โพแทสเซียมกับบ่มีแล้วมันคือสิเฮ็ดมาหลายอันให้ยากแต่ว่านะครับพี่น้อง ปุ๋ยสองตัวนี้มีความแตกต่างกันอยู่พี่น้องนะครับ เบื้องภายนอกรูปลักษณ์ก็ต่างกันแล้วเนาะ อันนึงขาวอันนึงมันออกหลอกอยู่นะครับพี่น้อง ปุ๋ยสองตัวนะครับมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบคือกันแต่อยู่ในรูปที่ต่างกันสำหรับปุ๋ยยูเรียนะครับมีไนโตรเจนอยู่ในรูปของยูเรีย มันเอิ้นชื่อตาม ธาตุอาหารหรือธาตุที่ประกอบอยู่นะครับตามองค์ประกอบของปุ๋ยนะตัวนี้มียูเรียเป็นองค์ประกอบมีไนโตรเจนอยู่ในรูปของยูเรียเป็นองค์ประกอบเรียกว่าปุ๋ยยูเรีย ส่วนตัวนี้ มีไนโตรเจนซึ่งอยู่ในรูปของแอมโมเนียก็เลยเอิ้นปุ๋ยแอมโมเนียนะครับพี่น้อง ตัวนี้มี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนล้วนๆนะครับส่วนตัวนี้มีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีธาตุอาหารรองตัวหนึ่ง ประกอบอยู่น้ำนั่นก็คือ กำมะถัน มีสูงพี่น้องสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ในนี้นะครับพี่น้อง เมื่อรวมธาตุอาหารนะครับตัวนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนล้วนๆตัวนี้จะมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีไนโตรเจนกับกำมะถันนะครับพี่น้องร่วมกันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับปุ๋ยสองตัวนี้นะครับ ยูเรียเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่สำหรับ หน้าเข่าสำหรับก้านะครับเพราะว่ายูเรียเนี่ยนะครับเข่าหรือพืชตระกูลยาสามารถนำยูเรียไปใส่ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องแปรรูปไม่ต้องอ่าเลียนแร่แปรธาตุอีหยังนะครับเนี่ยเข่านะครับเขาจึงนิยมไปว่านก้ากระตุ้นให้ก้าแตกใบนะครับงามเร็วนะครับพี่น้องนะครับ นะครับสร้างใบสร้างต้นมาต่อ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนอกจากจะสร้างใบสร้างต้นแล้วกระตุ้นให้เกิดการแตกกอนะครับพี่น้องแตกกอสร้างคลอโรฟิลล์ กระตุ้นให้มีการสังเคราะห์แสงดีขึ้นก็เนื่องจากว่ามีธาตุกำมะถันซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างคลอโรฟิลล์ เฮ็ดให้พืชมีสีเขียวและก็สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับพี่น้อง ตลอดจนการสร้างสีสร้างกลิ่นสร้างรสให้กับพืชโดยเฉพาะพืชพวกพืชหอมทั้งหลายนะครับพืชน้ำมันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหอมเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นขิงนะครับพี่น้องถ้ามี ในตัวเอ่อถ้ามีกำมะถัน ไปบำรุงมีซัลเฟอร์มีธาตุอาหารรองกำมะถันไปบำรุงนี่จะเฮ็ดให้ตะไคร้หอมขึ้นข่าเผ็ดขึ้น ขิงเผ็ดขึ้นขิงก็ราคาก็แรงนะครับพี่น้อง นะครับปุ๋ยสองตัวนี้นะครับถ้าหากมีสะสมในดินหลายจนเกินไปจะทำให้ดินเป็นกรดโดยเฉพาะไอ้เจ้านี่นะครับเนี่ย ถ้าสะสมเย็นลูกของแอมโมเนียเนี่ยจะเป็นกรดเร็วนะครับพี่น้องดินจะเป็นกรดเร็วเลยก็แล้วก็เป็นกรด สูงกรดจัดนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้มีผลกระทบกับการเจริญเติบโตของพืชเนื่องจาก ธาตุอาหารละลายออกมาได้บ่สมดุลกันนะครับอาจจะมีธาตุอันอื่นออกมาหลายจนเกินไปธาตุบางชนิดออกมาน้อยจนเกินไปจนเกิดความไม่สมดุลของธาตุอาหารในดินเนื่องจากดินเป็นกรดนะครับพี่น้องนะครับ นะครับฉะนั้นการใส่จะต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับ <coughs> ใส่ละลายดินเป็นกรดนะครับ บาในสองตัวเนี่ยมันมันดีมันดีคอดีคอเด่นคอดีคอเสียแตกต่างกันจะได้ป่ะเนี่ยอันนี้ดีป่ะก็ดีครับ อันนี้ดีป่ะก็ดีครับแต่ดีคนละอย่าง ตัวนี้คือได้ธาตุอาหารเดียวๆได้แค่ไนโตรเจนอย่างเดียวโคโล ส่วนตัวนี้นอกจากจะได้ไนโตรเจนแล้ว ยังได้ธาตุกำมะถันนำหรือซัลเฟอร์ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองตัวที่สามแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเนาะนะครับ สำหรับการสูญเสียธาตุอาหารนะครับตัวนี้จะไปเร็วกว่านะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามันละลายออกมาเร็ว เมื่อออกมาเร็วก็ไปเร็วนะพี่น้องนะ มีการระเหิดระเหยไปเร็วนะครับสูญเสียธาตุอาหารได้ง่ายนะครับส่วนตัวนี้นะครับละลายออกมาช้ากว่าตัวนี้นะครับจึงทำให้เกิดการสูญเสียธาตุอาหารช้ากว่าตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ก็คือข้อแตกต่างของเขานะครับ <coughs> สำหรับราคานะครับพี่น้อง ปุ๋ยยูเรียตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบบาทเก้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าถึงแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับพี่น้อง ราคานี่บ่ตายตัวได้พี่น้องนะแล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านค้าแล้วแต่ความพอใจของผู้ขาย นะครับพี่น้องกะกับบ่ตายตัวเนาะนะครับ แต่ถ้าอาจจะว่าไปแล้วกับตัวนี้ก็อยากถือก็ตัวนี้อยู่นะครับพี่น้อง อ่าเลื่อนถือก็กันอยู่ร้อยสองร้อยนี่ละนะครับ การใส่บัดนี้พี่น้องนะครับตัวนี้จะใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับพี่น้องโดยเฉพาะพืชผักของเฮาผักกินไปเฮานี่นะครับเฮาจะใส่ ถือถือคืออาจจะครึ่งช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรละลายน้ำแล้วก็หดนะครับพี่น้อง แต่ส่วนตัวนี้นะครับจะใช้หนึ่งช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรหมายความว่า จะใส่ เป็นสองเท่าเออเป็นหนึ่งเท่าของตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ อย่างเช่นเขาคำนวณไปว่าถ้าใช้ปุ๋ยยูเรียยี่สิบกิโลจะได้ยังสีได้ไนโตรเจนทอกับปุ๋ยยูเรียยี่สิบกิโลก็จะต้องใส่ปุ๋ยตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็นสี่สิบสามกิโลนะครับพี่น้องจึงจะได้ ไนโตรเจนซ้ำกันกับตัวนี้เนาะนะครับ แต่ใส่โปมอยู่แน่อยู่นะครับพี่น้อง นะครับพอดีคอเสียกะบอกพี่บอกน้องไปแล้วนะครับรวมถึงราคาร่วมอย่างนะครับสำหรับสองปุ๋ยนี่นะครับ อันนี้เอิ้นว่าปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตมีแอมโมเนีย มีไนโตรเจนซึ่งอยู่ในรูปของแอมโมเนีย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีซัลเฟตซัลเฟอร์หรือกำมะถันเป็นองค์ประกอบอยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองธาตุร่วมกันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องบ่มี ฟอสฟอรัสบ่มีโพแทสเซียมส่วนตัวนี้มีแค่ไนโตรเจนล้วนๆซึ่งเป็นอยู่ในรูปของยูเรีย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะครับ ว่าง่ายคือการซื้อปุ๋ยนี้มาได้ธาตุอาหารตัวเดียว การซื้อปุ๋ยนี้มาได้ธาตุอาหารสองตัวนะครับ แต่สองชนิดนี้ก็คือปุ๋ยปุ๋ยไนโตรเจนคือกันนะครับพี่น้อง การใส่กับใส่ในลักษณะคล้ายๆกันก็คือการบำรุงพืชในระยะแรกนะครับ ทำให้พืชแตกกอ นะครับสร้างใบนะครับพี่น้อง แต่ ไนโตรเจนนะครับถ้าหากมีหลายจนเกินไปนะครับจะทำให้พืชเฟือใบ บ้าใบก็เอิ้นว่าแทนที่จะ อาจจะเฮ็ดให้พืชกลายเป็นพันธุ์ดูใบไม่แต่ใบ <laughs> ผู้ใจชาวทุ่งเคยเอาไปใส่หมักตัวบ่เป็นหมากแค่คือมีแต่ใบกากซากอยู่ หรือถ้าหากอยู่ในช่วงที่พืชกำลังให้หมากให้ผลหมักพริกเต็มต้นกากซากอยู่ บ่มีปุ๋ยนี่แหละมีแต่อันนี้แหละใส่โลดตัว นะครับที่เฮ็ดให้พืชสลัดหมากทิ่ม เมื่อสลัดหมากทิ่มเฮ็ดให้หมากมันล้นนั่นน่ะแล้วมันสิสร้างใบแทนมันสร้างใบสร้างยอดแทน โอ้มันบ่อยากอันเขาเจ้าบ่อยากหมากดอกแต่ทิมทิมทิมซิดหมากทิมเฮาเพิ่นอยากกินใบนะกันถ้าสร้างใบขึ้นมาฉะนั้นเขาจึงนิยมใส่เป็นปุ๋ยในระยะแรก เป็นการเร่งและกระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับระยะให้หมากให้ผลสิบ่มีไผนิยมใส่กันทั้งสองปุ๋ยนี่แหละนะครับพี่น้องเป็นปุ๋ย กระตุ้นการเจริญเติบโตในระยะแรกนะครับ ฉะนั้นใส่ให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่แม่นว่าเป็นปุ๋ยแล้วฟาดใส่ฟาดใส่เด้นะครับพี่น้องการใส่ก็ต้องมาระวัดระมัดระวังใส่เท่าที่จำเป็นบ่แม่นใส่พร่ำใส่เพื่อจนไปสะสมอยู่ในดินเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับซึ่งจะ เฮ็ดให้ยากในการแก้ไขอีกนะครับพี่น้อง อ่ะก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับปุ๋ย อ่าสาคูหรือปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้องกับปุ๋ยน้ำตาลหรือปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับพี่น้องอ่ะซึ่งเป็นปุ๋ยที่พี่น้องชาวสวนเฮานิยมนำไปใส่กันโดยเฉพาะสวนผักนะครับ ชาวทุ่งก็ได้พันธุ์ผักมากก็สิปลูกบ่เนี่ย <coughs> สิใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นหลักแล้วก็สิเสริมด้วยซุมนี้แหละนี่ เพื่อให้พืชอวบกรอบในจังน้อยนะครับพี่น้องนะครับ เป็นพิษบ่พี่น้องนะครับเป็นพิษบ่ถ้ามีหลายก็เป็นพิษนะครับเป็นพิษต่อดินเป็นพิษต่อพืชคือกันนะครับฉะนั้นต้องใส่ด้วยความเข้าใจต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับพี่น้องนะครับ โอ้ละคนโอ้ยข่อยบ่ปุ๋ยยังก็บ่ใส่แล้วก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกเนี่ยปลอดสารของข่อย ปลอดสารนั่นยังก็บ่ป้องกันละเอาซั่นว่า เบิ่งใบผักสวยแงบแงง <laughs> หมักเต่าหมักแตงหมักอื้อหมักซีดามีแต่ห้อยเขียวแมงบงใส่กับบ่ไหวเนาะปลอดโพดนะครับ ก็ต้องบำรุงแหน่จังหน่อย ถ้าเมื่อพืชแสดงอาการการแสดงอาการขาดธาตุอาหารโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนใบอยากเหลืองอยาก บ่อยากงามไปได้เฮาก็กระตุ้น เล็กๆน้อยๆตามความเหมาะสมเนาะนะครับแล้วก็หลักๆเฮาก็ปรับปรุงบำรุงดินเฮาด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ตามปกตินะครับนะเอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับท่านที่อ่า ยังบ่ทันเข้าใจว่าปุ๋ยอันนี้เป็นจังไดที่จริงปุ๋ยไนโตรเจนมีหลายสูตรเด้พี่น้องนะครับนอกจาก สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วยังมี สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบสามศูนย์ศูนย์ ก็มีนะครับพี่น้อง นะครับนี่เอิ้นเท่าเอิ้นว่าปุ๋ยไนโตรเจนทั้งหมดแต่ไนโตรเจนอาจจะอยู่ในคนละรูป นะครับอันนี้อยู่ในรูปของยูเรีย อันนี้อยู่ในรูปของแอมโมเนียนะครับพี่น้องนะครับ แต่ที่พืชทั่วไปเอาไปกินได้ก็คืออยู่ในรูปของแอมโมเนียละนะครับพี่น้อง นะครับอยู่ในรูปของแอมโมเนียนะครับพี่น้องแต่ก็เสี่ยงต่อการสูญเสียได้ง่ายเนื่องจากว่า มันเป็นก๊าซนะครับพี่น้องไนโตรเจนเนี่ยเป็นก๊าซเนี่ยบ่แม่นเป็นสสารนะครับพี่น้องมันเป็นก๊าซนะครับมันจึงระเหย ระเหยระเหิดกลับสู่บรรยากาศได้นะครับพี่น้องนะครับ อาฉะนั้นการใส่ก็ต้องใส่ให้เป็นใส่ ให้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จึงจะบ่เกิดโทษนะครับบ่เป็นโทษต่อเจ้าของเด้โทษต่อดินเฮาน่ะดินเป็นกรดเพราะว่านะครับอาจารย์ต้องระมัดระวัง อ่ะคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้ามีหยังจะพ้อกันไหมนะครับบังเอิญว่าเขาจะชาทุ่งไปได้ตัวนี้มาก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสาระเจ้าน้อยน้องพี่น้องนะครับ <coughs> เอาเจ้าหลายท่านอาจจะยังบ่เข้าใจนะครับได้เข้าใจกันคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางวิชาการเขาเจ้า ทำการ ว่าไว้เนาะพี่น้องนะทางวิชาการรับรองมากนะครับว่าปุ๋ยอันนี้เป็นจังซี่ปุ๋ยนี่เป็นจังซี่นะครับฉะนั้นการนำข้อมูลต่างๆเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ต้องระมัดระวังต้องเป็นข้อมูลที่มีข้อเท็จจริงอ่ามี อ่า ข้อมูลรองรับนะครับ มี วิชาทางวิชาการรองรับ ซึ่งขวัญใจชาวทุ่งก็จะใช้อ่าของ อ่ากรม วิชาการเกษตรกับกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เป็นตัวอ้างอิงนะครับพี่น้องนะครับบ่แม่นว่า คือพ่อจะได้ก็ไล่ไปโลดหวังแต่ยอดวิวอย่างเดียวบ่ได้เดี๋ยวจะเจอข้อหา นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ฉะนั้นท่านที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปุ๋ยเกี่ยวกับดิน เกี่ยวกับ ของใช้ต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในประจำวันนี้ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องบางเทื่อข้อมูลที่พี่น้องนำเข้ามาอาจจะเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ซึ่ง ถึงจะบ่เท็จแต่บางเทื่อก็เว้าจนเกินจริงไปจังซี่ก็ ถือว่าสร้างความเสียหายได้อย่างเช่น เพียงหยดเดียวงามทั้งสวน <laughs> เพียงช้อนเดียวนอนตายเรียบว่าซั่นไปเบิ่งบัดบ่น่าจะเฮ็ดให้หนอนตายนะของมื้อนี้ นะครับพี่น้องฉะนั้นระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะนะครับการนำข้อมูลต่างๆเข้าสู่คอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยคือจังคนจะชอบตรงเฮ็ดจังซี่นะครับพี่น้อง หรือหลายๆช่องเฮ็ดจังซี่ครับแต่สังเกตว่าหลายๆช่องก็โดนปิดกั้นไปก็มี โดน ปิดไปก็มีโดนยกเลิกโยนโดนอีหยังหลายแนวนะครับพี่น้องโดยบางเทื่อเขาก็แจ้งมาว่าผิดกฎว่า ผิดกฎนะครับพี่น้องฉะนั้นต้องระมัดระวังในการทำช่องนะครับ เพื่อสิได้ เฮ็ดขึ้นมาใหม่เพื่อสิมีผู้ติดตามปานนี้มันบ่แม่นของง่ายฉะนั้น เฮ็ดด้วยความมักง่ายเฮ็ดด้วยความโลภเนี่ยบางเทื่อก็อาจจะโดน ซึ่งหลายๆท่านก็โดนไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาจมปอดปอดโอ้ยผู้ติดตาม สองหมื่น สามหมื่น แล้ว คือลบกับหม่องว่าซั่นจริงๆเขาก็จะเตือนมาก่อนนะครับพี่น้องเขาจะเตือนมาก่อนแต่หากยังปฏิบัติปฏิบัติตามหรือยังปฏิบัติยังประพฤติคือเก่าอยู่ก็อาจจะโดนเนาะฉะนั้นขวัญใจชาวทุ่งจึงพยายามระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับการนำเสนอนะครับพี่น้องเพื่อบ่ให้ ช่องถือเล่นงานนะครับมีหลายๆท่าน เฮ็ดช่องไปแล้ว ข้อมูลอันเป็นเท็จก็โดนไปก็หลายครับฉะนั้นระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เดี๋ยวนี้เขาก็ เบิ่งคือกันนะครับเขาก็เบิ่งตรวจสอบใส่ใจคือกันนะครับพี่น้องเอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ